ไม่เป็นไร0 3 1ล็อก
ประเทศไทยรวมเรือเนื้อมาชาติไทย เป็นภาษาหลัก ประไทยของไทยทุกส่วนอยู่น้ำลงคงให้ได้ทั้งมวล อยู่ในมวลไหน รักสมัคร ที่ใครที่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชปราศใจ ได้ทุกที
โอเคได้ไหมครับ ได้ไหม
ได้ครับ
ลงคงไว้ได้ทั้งมวล จำเนื้อไม่ได้
อยู่ดำรงคงไว้ได้
ดังหน่อยดังหน่อย
ไทยนั้นล้วนไม้รักสมัคร แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี
แล้วมันมีอะไรบ้างเนี่ย มีรองอสี่มีไหม
ผมไม่ได้ยังไม่ได้ก็คือผมยังขอเป็นชั่วคราวอยู่
ใช่แล้วชั่วคราวของรองอสี่ของอุตสาหกรรมมีไหม
ไม่มีเพราะว่าผมใช้เครื่องจักรไม่เกิน50แรงม้าครับ
เขาไม่เกิน50แรง อ่ะเขาไม่ได้แนบสำเนาโฉนดด้วยเหรอ
มี
มีไหม
มีครับมีมารับรองโฉนดด้วยครับ
เขาไม่ได้
ไม่ทำอะไรเลยครับ ก็มีแต่เนี่ย ให้เขาแต่งแต่ที่มันเป็นง่ามๆแบบ
นี่มาเมื่อไหร่
มา
ไม่ได้ดินกรรมสิทธิ์โฉนด
มีครับมีที่มาที่ไปครับผม
ผมเชิญเดี๋ยวหัวหน้าใหญ่เข้ามา
พี่วิทยา
ครับครับ
อ๋อพี่วิทยาเดี๋ยวเราโทษพี่ขอโทษ
34 เมตร
3
490
มันก็ยังมีต้นไม้ไง
กับพี่เวทกดเมื่อกี้ด้วย
จุดเดียวกันนี่แหละ
น่าจะเป็นต้นนี้แล้ว
อันนี้ที่ประจำตะขาม
เขามีหลักฐานมาแสดง หลักฐานที่นำแสดงก็คือเป็น ไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ ครับเบื้องต้นเราก็ต้องตรวจสอบ อายัดไว้ตรวจสอบ แล้วก็ ทำการตรวจวัดขนาด แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะต้องมาทำการลอกลายไปตรวจต่อตามที่เขา แจ้งว่าเขามาจากที่ไหน เพราะตอนนี้ไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ก็มันสามารถ ตัดได้รับรองเอกสารด้วยตัวเองได้ แล้วก็ต้องสามารถให้เจ้าที่ไปตรวจสอบได้ ครับขั้นตอนก็ไม่ได้ยากขั้นตอน อันนี้เขามีใบอนุญาต
แต่ไม้ตรงนี้เห็นบอกมีสองส่วนจากที่ดินกรรมสิทธิ์ส่วนหนึ่ง
ที่ดินกรรมสิทธิ์กับอปก็คือไม้สวนป่า เป็นไม้สวนป่า
เยอะไหมพี่เบื้องต้นจำนวนเยอะไหมเบื้องต้นรับแจ้งมา
ไม้จากอปตอนนี้ที่มีเอกสาร139ท่อน แต่ส่วนที่ นำ ที่ดินกรรมสิทธิ์กำลังตรวจสอบอยู่เพราะว่ามีความผิดนะถ้าเป็นไม้ท่อนก็ จะผิดข้อหา มีไม้อันยังไม่ได้แปรรูปไว้ในความครอบครอง ครับ
โทษมันยังไงพี่ จำได้ไหม
เดี๋ยวโทษจำไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรถาม
โทษก็มีทั้งจำทั้งปรับ